สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เพจ TodBotRien วันนี้ทาง TodBotRien มีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง มา TodBotRien ให้ทุกท่านได้ฟังกัน โดยเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณพอล ภัทรพลจากรายการเกลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันว่ามันจะมีแง่ประเด็นไหนบ้างที่จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณพอลได้กล่าว ไว้คำหนึ่งว่าอย่างน่าสนใจมากครับว่า การเปลี่ยนแปลง ไม่เกี่ยวกับอายุ การเปลี่ยนแปลงมันอยู่ที่ตระหนักหรือเปล่าต่างหาก คุณพอลให้สมการของการเปลี่ยนแปลงตัวเองไว้ดังนี้นะ นั่นคือ ต้องรู้ บวกตระหนักด้วย ถึงจะเท่ากับการลงมือทำแต่ถ้าเรารู้แต่เราไม่ตระหนัก เท่ากับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีการลงมือทำ บางครั้งคนเรารู้อะไรมักจะทำอันนั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ต้องรู้บวกตระหนักด้วย ถึงอยากจะทำ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย หากถามว่าคนเรารู้ไหมว่าการออกกำลังกายเนี่ยดี หลายๆคนมักจะตอบว่ารู้นะฮะ แต่เชื่อไหมครับว่า ถ้าถามต่อว่าแล้วทำไหม พอมาถึงตรงนี้ครับ หลายๆคนก็ จะมีคำตอบให้กับตัวคุณเอง ถามว่ารู้ไหม ทุกคนรู้ไหมว่าการออกกำลังกายเนี่ยดี ตอบได้เลยว่ารู้ แต่ถ้าไม่ตระหนัก ก็ไม่ทำถูกไหมฮะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราจะเปลี่ยนได้ สิ่งหนึ่งเราต้องตระหนัก ไม่ใช่แค่รู้ แต่ถ้าตระหนักแล้วต่อให้รู้มากแค่ไหน ก็ไม่ทำ ทีนี้คำถามคือว่าการตระหนักเนี่ยเกิดจากอะไร รู้ไหมครับ การตระหนักเนี่ยเกิดได้จาก2วิ ซึ่งวิแรกเนี่ยเราเรียกว่าวิสัยทัศน์ ในส่วนวิที่2เนี่ย เราเรียกว่าวิกฤต ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัววิสัยทัศน์ก่อนนะฮะ วิสัยทัศน์เนี่ยคืออะไร วิสัยทัศน์คือภาพที่เรามองเห็นตัวเองในอนาคต นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่เสียเงิน ไม่เสียเวลา ไม่เสียแรง นี่คือการใช้วิสัยทัศน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในส่วนของตัววิที่2นี่ค่อนข้างน่ากลัวครับ วิที่2นี่คืออะไร คือวิกฤต วิกฤตคือเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยต้องเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บตัว เช่น เสียเงินไปแล้ว เจ๊งขาดทุนไปแล้ว เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว หรือบางทีเป็นโรคและรักษาไม่หายก็มี โดนกดดันจากการทำงานก็แล้ว ตกงานแล้ว นั่นแหละครับ คุณถึงคิดที่จะเปลี่ยน อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วคุณเจ็บตัว คุณถึงคิดที่จะเปลี่ยน ดังนั้นการตระหนักไม่ได้เกี่ยวกับอายุ ในทางตรงกันข้ามยิ่งอายุมากยิ่งขึ้น ยิ่งต้องตระหนักให้ดี ตระหนักให้มากกว่าเดิม ให้นึกภาพง่ายๆดังนี้นะ ตอนเราเป็นเด็กเนี่ยร่างกายของเรายังไม่โตถูกต้องไหมครับ แขนขาเล็ก แต่พอเราโตขึ้นทุกอย่างก็โตขึ้น ยิ่งสมองและวิธีคิดต้องโตขึ้นด้วย ยิ่งอายุมากต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องคิดได้คิดได้เร็ว เพราะมีประสบการณ์และผ่านโลกมาเยอะมากมาย ฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงจึงไม่ได้เกี่ยวกับอายุจะอายุ 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี ก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ขึ้นอยู่กับว่าตระหนักหรือเปล่า รู้แต่ไม่ตระหนักก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ตามสมการเลยครับง่ายๆ รู้บวกตระหนัก เท่ากับลงมือทำแล้วก็เปลี่ยนแปลง แต่ถ้ารู้แต่ไม่ตระหนักเท่ากับไม่มีการลงมือทำและไม่มีการเปลี่ยนแปลง
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ TodBotRien ในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง TodBotRien ทาง Facebook TikTok YouTube และ Instagram แล้วเรามา TodBotRien ในทุกๆวัน ฝึกวินัยให้กับตัวเองทำซ้ำๆสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาในทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ